สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสอนวิธีในการชำหน่อกันนะครับผม วิธีการก็ไม่ยากนะครับ เมื่อเราได้หน่อไปแล้ว หน่อที่เราต้องการจะเอามาชำเราจะทายาเร่งรากหรือไม่ทายาเร่งรากก็ได้เหมือนกันหมดเลย พอเราได้หน่อมาแล้ว เราก็เตรียมดินเอาไว้นะครับ ใส่กระถางแบบนี้ก็ได้นะครับ ดินเนี่ยก็จะใช้ดินปลูกแคคตัสธรรมดาได้เลย ใครมีดินญี่ปุ่นก็สามารถที่จะโรยหน้าด้วยดินญี่ปุ่นแบบนี้ได้เหมือนกัน เราก็เอาหน่อวางลงไปแบบนี้ได้เลย ข้อควรระวังมีอยู่ 2 อย่าง 1นะก็คือเรื่องน้ำ2ก็คือเรื่องแดด น้ำเป็นยังไงก็คือเราอย่าให้ดินแห้งโดยเด็ดขาด เพราะว่าถ้าดินแห้งเนี่ยหน่อมันก็จะค่อยๆฟีบแล้วก็เหี่ยวไป แต่ว่าถ้าเรารดน้ำเกินไปหรือว่าแผลของต้นเนี่ยมันไม่แห้งดีเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเน่าได้ ฉะนั้นพรมน้ำเอาไว้นะครับ อย่าให้ดินมันแห้งนะครับ แบบนี้เลย หรือถ้าเกิดใครมีฝาครอบแบบนี้ ก็สามารถใช้ฝาครอบได้ เพราะมันจะช่วยควบคุมความชื้นให้มีความสม่ำเสมอ น้ำจะได้ไม่ระเหยออกไปไวมากนักนี่เป็นแบบนี้เลย ที่เราได้ชำหน่อเอาไว้ ปิดฝาเอาไว้แบบนี้ก็ได้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของแดดใช้แดดที่อยู่ในโรงเรือนปลูกแคคตัสตามปกติได้เลย คุมสแลนประมาณ 50%หรือถ้าใครไม่มีโรงเรือนก็พยายามตั้งเอาไว้ในที่ที่โดนแดดในช่วงเช้า จนถึงก่อนเที่ยงนะครับ ประมาณสัก 11 โมง เพราะว่าถ้าเป็นแดดเที่ยงเนี่ยแดดอาจจะแรงเกินไปทำให้หน่อของเราไหม้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับในการชำหน่อ เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งวิธีนี้ง่ายกว่าวิธีแรกอีก เมื่อเราได้หน่อมาแล้ว ผมก็จะเอาหน่อที่เราได้มาเนี่ยมาวางไว้ที่โคนกระถางแบบนี้ โคนกระถางที่มีดินแบบนี้นะ นี่วางไว้เรียงไว้แบบนี้เลย ข้อควรระวังเหมือนเดิมนะครับ อย่าให้ดินมันแห้ง อย่าให้ดินมันแห้ง มีความชุ่มชื้นแบบนี้ นี่เรามาดูหน่อนี้หน่อยนึง เราจะเห็นว่าวางไว้สักพักนึงเนี่ย มันจะเริ่มมีรากสีขาวๆออกมาแบบนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูเห็นปะมันจะเริ่มมีรากสีขาวๆแบบนี้ เมื่อเราวางไว้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีรากสีขาวๆออกมาแบบนี้เลย เราวางไว้ประมาณสัก 2 อาทิตย์รากก็เริ่มจะออกมาแล้ว วิธีนี้ก็ง่ายมากๆเลย ใครที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามปัญหาสามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน